ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง purifilm Channel ครับ วิธีดับทุกข์ด้วยตัวเราเอง ฝึกไว้จะได้ไม่เป็นทุกข์ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคติธรรมและก็ข้อคิดสอนใจ เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการดับทุกข์แบบง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าการฝึกจิตใจของตัวเราเองนั้น เพื่อไม่ให้ฟุ้งซ่าน ให้มีสมาธิ และมีสติอยู่ตลอดเวลานั้น ถ้าเราฝึกได้ก็จะเป็นผลดีต่อตัวเองอย่างมาก จิตใจของเราก็จะสงบได้ และก็ไม่เป็นทุกข์ คลิปนี้ผมจึงเอาคติธรรม และก็ข้อคิดสอนใจของครูบาอาจารย์มาให้รับชม เพื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการใช้ชีวิต และรู้จักปล่อยวาง เรามาดูกันครับว่าวิธีดับทุกข์แบบง่ายๆ ที่สามารถฝึกทำได้ด้วยตัวเอง และทำได้ทุกที่ทุกเวลาจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับข้อที่หนึ่ง ฝึกให้ตัวเรานั้นเข้าใจเรื่องของการถูกนินทาว่าร้าย ความหมายในข้อนี้นะครับก็คือ เมื่อเราเกิดมาแล้ว เราจะต้องรู้ตัวเลยว่า เรานั้นจะต้องถูกคนอื่นนินทาอย่างแน่นอน และก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย ดังนั้นเมื่อเราถูกคนอื่นนินทา ก็จงเตือนตัวเองให้รู้ว่าเรานั้นมาถูกทางแล้ว ซึ่งความหมายก็คือ ตัวเรายังมีตัวตนอยู่บนโลกนี้นั่นเอง ส่วนคนที่ชอบเต้นแรงเต้นกากับคำนินทาของคนอื่นนั้น ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะรู้เท่าทันโลก เพราะว่าแม้แต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ยังนินทาลูก นินทาหลาน หรือนินทาคนข้างบ้าน และคนที่เป็นลูก ก็ยังเอาเรื่องของพ่อแม่ไปนินทาว่าร้าย นับประสาอะไรกับคนอื่น ที่เขาจะไม่เอาเราไปนินทาว่าร้าย ฉะนั้นถ้าเราห้ามตัวของเราเอง ไม่ให้นินทาคนอื่นได้เมื่อไหร่ เราค่อยมาคิดว่าตัวเรานั้นจะไม่ถูกคนอื่นนินทาว่าร้ายครับ ข้อที่สอง ฝึกให้ตัวเรานั้นเข้าใจและเรียนรู้ในธรรมชาติ ว่าอะไรอะไรนั้นก็ผ่านไปเสมอ เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความหมายในข้อนี้ก็คือ ในเวลาที่เรามีความสุข ก็ให้เข้าใจและก็ให้รู้ว่า เดี๋ยวความสุขนั้นมันก็ผ่านไปในที่สุด และในเวลาที่เรามีความทุกข์ ก็ให้เข้าใจและรู้ว่า เดี๋ยวความทุกข์มันก็จะผ่านพ้นไปได้ หรือเวลาที่เราได้พบเจอกับสถานการณ์ที่มันเลวร้าย หรืออะไรที่มันแย่ๆเกิดขึ้นกับชีวิต ก็ให้เข้าใจและก็รู้ทันว่า เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันจะไม่อยู่กับเราไปจนวันตายครับ ข้อที่สาม ฝึกให้ตัวเรานั้น มองตัวเองให้เล็กเข้าไว้ ความหมายในข้อนี้ก็คือ จงเป็นคนตัวเล็ก คือรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าเป็นคนตัวใหญ่ อย่าอวดดี หรืออย่าอวดใหญ่ จงเป็นคนธรรมดาที่เข้าใจคนอื่น เข้าใจตัวเอง และเข้าใจสังคม อย่าทำตัวเป็นคนสำคัญ และเมื่อเวลามีอะไรเกิดขึ้นกับเรา ก็อย่าได้ไปให้ความสำคัญกับตัวเราเองมากจนเกินไปครับข้อที่สี่ ฝึกให้ตัวเรานั้นเป็นคนที่สบายสบายไม่เรื่องมาก ความหมายในข้อนี้ก็คือ ให้เราอย่าไปหลง หรือไปบ้ากับความสมบูรณ์แบบ เพราะว่าความสมบูรณ์แบบนั้นมันไม่มีจริงอยู่ในโลกนี้ ซึ่งมีแต่คนที่หลงและมัวเมาเท่านั้น ที่มองว่าและเห็นว่าความสมบูรณ์แบบนั้นมีอยู่จริงครับ ห้า ฝึกให้ตัวเรานั้นเป็นคนนิ่งๆ หรือไม่ก็พูดแต่ในสิ่งที่ดี ความหมายในข้อนี้ก็คือ ถ้าหากเราพบเจออะไรที่ไม่ดี เป็นไปได้ก็อย่าไปพูดมาก ให้คิดก่อนพูดว่ามีผลกระทบอะไรตามมาหรือไม่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิดก็ตาม แต่ถ้ามันไม่ดีหากเป็นไปได้ เราก็ไม่ต้องพูด เพราะการที่เราพูดหรือวิจารณ์ในทางที่เสียหาย มันมีแต่จะทำให้จิตใจของเรานั้นตกต่ำและขุ่นมัวได้ครับ ข้อที่หก ฝึกให้ตัวเรานั้นเป็นคนไม่สะสม อะไรที่ควรสละได้ เราก็ควรสละ ความหมายในข้อนี้ก็คือ การที่เรานั้นคิดจะสะสมอะไรสักอย่าง หรือสะสมอะไรหลายๆอย่างนั้น มันจะเป็นภาระ เพราะว่าไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้ว จะไม่เป็นภาระให้กับเรา หรือบางครั้ง เมื่อเราสะสมแล้ว ก็เป็นภาระของคนอื่น แต่ยกเว้นความดีที่เราควรทำ และน่าสะสมอย่างมาก นอกนั้นแล้วก็ล้วนเป็นภาระทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าไม่มากก็น้อยครับ ข้อที่เจ็ด ฝึกให้ตัวเรานั้นรู้จักเสียสละ และรู้จักยอมเสียเปรียบบ้าง ความหมายในข้อนี้ก็คือ การที่เรายอมเสียเปรียบผู้อื่นบ้างในบางครั้ง ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราควรจะทำ เพราะใครก็ตามที่บ้าความถูกต้อง หรือบ้าเหตุบ้าผล จะไม่ยอมเสียเปรียบ ไม่ยอมเสียสละอะไรเลย ไม่ช้าก็อาจจะเป็นบ้าสติแตก กลายเป็นคนที่ถูกทุกอย่าง แต่กลับไม่มีความสุข เพราะว่าเราต้องสู้รบกับคนรอบข้างตลอดเวลา เพื่อความถูกต้องของตนเอง และก็ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ครับ ข้อที่แปด ฝึกให้ตัวเรานั้นพ้นไปจากความเป็นขี้ข้าของเงิน ความหมายในข้อนี้ก็คือ เราต้องเรียนรู้และต้องหัดพอใจกับสิ่งที่ตัวเรามีอยู่ รถยนต์เราใช้อะไรอยู่ ก็จงหัดพอใจกับมัน นาฬิกาเราใช้อะไรอยู่ ก็จงหัดพอใจกับมัน หรือเสื้อผ้าเราใช้อะไรอยู่ ก็จงหัดพอใจกับมัน อย่าอยากได้อยากมี จนเกินความจำเป็น จนทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อน เพราะการที่คนเราจะเลิกเป็นขี้ข้าเงินได้นั้น เราจะต้องเริ่มจากรู้จักคิด รู้จักหยุด และรู้จักเพียงพอ เมื่อรู้จักพอแล้ว ก็ไม่ต้องดิ้นรนหาเงินมาก จนเกินกำลัง จนไม่มีเวลาให้ตัวเอง หรือให้ครอบครัว เมื่อเราไม่ต้องหาเงินมาก มาบำเรอตัวเองมากจนเกินไป ชีวิตของเราก็มีโอกาสที่ทำอะไรมากกว่าการหาเงินครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม วิธีดับทุกข์ด้วยตัวเราเองแบบง่ายๆ ถ้าไม่อยากเป็นทุกข์ก็ลองฝึกจิตใจของตัวเราเอง ไม่ให้ฟุ้งซ่าน ให้รู้จักปล่อยวาง ฝึกทำสมาธิ เพื่อให้เรามีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าเราฝึกควบคุมจิตใจของตัวเราเองได้ ก็จะเป็นผลดี จิตใจของเราก็จะสงบ สดใส และก็ไม่เป็นทุกข์ เพราะหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ก็คือการดับทุกข์ด้วยตัวเรานั่นเองครับ ขออนุโมทนาบุญ และก็กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และก็รับชมคลิปนี้ สาธุครับ ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง purifilm Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ